Canon EOS อาร์ ห้า ซี ที่เกาหลีครับ ลุย
รอบนี้เรามาถ่ายงานให้ WIM อีกเช่นเคยนะครับ แต่มันไม่ใช่งานเดียวนะสิ เพราะว่าครั้งนี้เรามีถ่ายทั้งคอนเทนต์แล้วก็คอนเสิร์ตในทริปเดียวเลย ที่สำคัญคือต้องถ่ายคนเดียวอีกด้วย เป็นเพื่อนๆจะเลือกกล้องตัวไหนมาใช้งานกันครับ ทั้งเรื่องแสงเรื่องสภาพอากาศที่ควบคุมไม่ได้อีกเนี่ย การมีไฟล์คุณภาพจัดเต็มเพื่อกลับมาทำโพสต์ต่อคงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยแหละ รอบนี้เราเดินกันสะบัดเลยครับ เนื่องด้วยเราต้องยัดอุปกรณ์ทุกอย่างลงไปในกระเป๋าใบเดียวเนี่ย การมีกล้องที่เล็กน้ำหนักเบาแล้วก็ใช้ได้ในทุกสถานการณ์ คงเป็นสิ่งแรกที่ผมเลือกหยิบใส่กระเป๋า แน่นอนครับว่ามันคือกล้อง Canon EOS อาร์ ห้า ซี ตัวนี้เลย สิ่งที่อยู่ในกระเป๋าทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับ แค่นี้ก็เรียกว่าเพียงพอครอบจักรวาลละสมัยนี้เราคงหลีกเลี่ยงการทำคอนเทนต์แนวตั้งกันไม่ได้นะครับ เราก็เลยจัดกันซะหน่อย
แต่ว่าเราสามารถไปหาที่ที่ลักษณะประมาณนี้ได้มันยังมีสวนอยู่ ซึ่งที่เราจะไปมันจะเป็นสวนก่อน ที่มีกำแพงอยู่รอบๆแล้วรอบนั้นก็จะมีคาเฟ่คาเฟ่มีอะไรพวกนี้
สิ่งที่ลำบากเนี่ยมันไม่ใช่การถ่ายทำหรอกครับ แต่ว่ามันคือการเดินหาโลถ่ายครับ เดินขึ้นเขาทีลงเขาที เดินในเมืองทีนอกเมืองที เรียกว่าหอบกันทั้งทีมถ่ายแล้วก็ศิลปินก็เช่นกัน
แล้วก็ so could you be the other piece of my heart ฟึบฟึบแล้วเดินออก
ใครบอกถ่ายคอนเทนต์แม่งง่าย
จริง ง่าย
ง่ายเลย
เป็นลมง่ายๆเลย
จริง
ร่วงกันง่ายๆเลย
เป็นไงพี่ใช้ถ่ายคอนเทนต์
ผิว
พริ้ว
นี่ไม่ได้เปลี่ยนเลนส์เลยเนี่ยยี่สิบสี่เจ็ดสิบ
ชอบเลยเนาะ
ยาวๆ ยาวๆ กลับมาที่คอนเทนต์กันบ้างนะครับ เราใช้ codec เป็น เอ็กซ์ เอฟ เอ วี ซี ไอ Resolution คือ โฟร์ เค ยู เอช ดี ยี่สิบห้า เฟรม บางครั้งก็ปรับไปเป็น ห้าสิบ เฟรม นะครับ Color Picture จะเป็น ซี ล็อก สาม Cinema Gamut ซึ่งเราใช้ setting เนี้ยทั้งทริปเลย และแน่นอนครับว่ามาทั้งทีจะเก็บ video กลับไปอย่างเดียวก็คงเสียดายแย่ เราเลยเก็บภาพนิ่งมาฝากเพื่อนๆกันซะหน่อย เคยได้ยินไหมครับว่ากล้อง Canon ถ่ายภาพนิ่ง คือสีสวยจนสามารถจบหลังกล้องได้ อ่ะ นี่แหละครับ ภาพหลังกล้อง อ่ะ ถึงวันคอนเสิร์ตกันแล้ว ขอพาเพื่อนๆมาดูกันซะหน่อยนะครับ ว่าก่อนที่ศิลปินจะขึ้นโชว์เนี่ย มันเป็นประมาณไหน
น่ากินอ่ะมีแล้วมีอยู่อันเดียว ก็เลยไม่กล้า
สรุปก็คือเนิร์ดเอง
น่ากินจริง
เนิร์ดกินแซนด์วิชเอง
ปื้มครับเออไอ้ที่มันไม่
มีของพี่เกด
เราเล่นเราเล่นกี่โมงนะ เราเล่นบ่ายสาม
เขาใส่
เออหรือว่าแกะวะพี่
คือไป change over แล้วค่ะ
อ๋อ
ก็คือตอนตอนนี้
เพราะกลิ่นแรงมากเลยนะ
น่าจะแกะ
เอาพี่อ่ะเป็นคนไม่กินแกะ เพราะว่ากลิ่นเนี้ย
กูสั่งคอแสกได้เลยอะ
แกงแกง
เมื่อวานเจอคนใส่เอวตาม
แกง
ตอนที่ผมถ่ายอยู่กลางแจ้งเนี่ยสารภาพเลยครับว่ามันร้อนแบบร้อนมากๆนะครับ แดดบ้านเขามันทำร้ายกว่าบ้านเราเยอะอยู่ ที่แปลกใจคือกล้องมันไม่ overheat แฮะ อันนี้ก็งงเหมือนกัน แต่ถือว่าเป็นเรื่องที่ขอบคุณ Canon มากๆนะครับ เพราะว่าถ้ามัน overheat ทีหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าเราจะขาดโชว์ในช่วงนั้นไปชัวร์ๆ
안녕하세요 Thank you so much, guys. See you till next time. Bye.
สำหรับผมกล้องที่เรียกว่า Real Compact จริงๆ เนี่ย สามารถถ่ายได้ทั้ง video แล้วก็ภาพนิ่งแบบมือโปรเลยเนี่ย คงต้องยกให้กล้อง Canon EOS อาร์ ห้า ซี จริง ๆ ครับ เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันเอาไว้นะครับ แล้วเราจะพาเพื่อนๆ ไปดูอีกว่าทริปหน้าๆ เราจะไปไหนกัน และเอาไว้เจอกันในคอนเทนต์หน้าครับ บ๊ายบาย
Stay hydrated with the water, by the way.
สวัสดีครับ และนี่คือ Happy Hitter นะครับ
เฮ้ย คนละช่อง